เออฉันก็ถือว่างั้นสวัสดีค่ะ
โอ้นั่งนำกันไปเลยเนาะ
วันนี้เขาอยู่น้ำพอกำนันนะคะ
เจ้าเป็นไผสนะในครอบครัว
เขาก็เป็นลูกสาวเจ้าดี
โอ้ลูกสาวยังลูกสาวลา
ลูกสาวลูกสาวหลา ลูกสาวหลาปากยากกว่าหมู่
อันนี้ตัวผ้า เจ้าตัวผ้า คนเล่นตลกอยู่บนคืน
<laughs> ได้ขายน้ำคุณหมอเด้อ
คนมาคุณหมอหน่อยคอยมามูกเจ้านี่นั่นน่ะอันยังก็
อัน
คอยยังบอกอยู่บ่เศร้านี่
อ้าย เจ้าของเป็นหมอหน่อยเฮ็ดสอหมอใหญ่
เรียนมาในห้องได้ไหม
เรียนบ่ทันฮอดนั่น
เร็วนะ
มันบ่เหงาน้ำมันบ่เหงาน้ำสองตัวนี่แหละมันออกเบิดขึ้น
อ้าวหมอหน่อย เบิดคืนให้
จนเวลา
ติ้งน่องติ้งน่องนี่บ่ เอาคือบึ้มบั่มแล้วบัดนี้
เป็นจั่งใดกระแสคุณหมอ
กระแสคุณหมอมาดีอยู่แต่ว่า มันก็สิเป็นไปโดยว่าเราบ่ได้ลำสอดแจ้ง
เออ
เราก็ต้องหางานบ้านเราแม่น
ลืมเบิดแล้วเดะ
มันสิมีอันหนึ่งที่ลืมตัวเราอยู่
อิหยัง มันบ่ลืมบึมบั่มอยู่นะ <laughs> จะเว้าเขาแฮงกำลังดราม่ากัน
แฮ่งบ่ได้แฮ่งบ่ได้เล่นเบิดคืนบัดนี้ซั่วสิกลับไปอีสานสิบ่ลืมบัด
เขากำลังก็แฮงดราม่ากันอยู่ เขาก็ปากบ่ออกก็แม่นความเขาเขาฟังเขายังบ่ม่วน
แม่น เดี๋ยวก็สิค่อยปรับไปล่ะพี่น้อง
อืมใจเย็นๆ
อันใดที่แม่นอันใดที่บ่ทันได้ดีทันได้คล่องทันได้นั่นก็สิซ้อมเขาไปเรื่อยๆล่ะ
คือว่าแต่งหน้าดิ
กำลังสิแต่งเดี๋ยวถามตีเพิ่นบึ้มก่อน
แต่งโลด
ตีบึ้ม
ห่าเพิ่นบ่บึ้มหั้นเดะ
เอ้าเราก็บึ้มเองก็ได้ตั่วข้อยไปงานรับงานรับสองงานบ่ได้มื้อนี้
ป๊าดไปงานใดแหน่
รับ มื้อละสองงานสองงาน ไปอีสานลำเพลินต่อมื้อแลง
เอาไปไว้ไสเงินมารับคักรับแหน่แท้
เอ้าก็บ่อึดดอกหม้องไว้หั้นนะเอาเขาครัวก็กินกินเนาะทั้งกินทั้งห่อแอ้มเข้าไปเต้นแอ้มกินมันใจขาดตายเต้น ข้อยอดหัวข้อยก็เทิงหัวเทิงฟังเทิงหัวเจ้า แต่ว่ามันดีอยู่
หัวโลด
มันก็แม่นความว่านั่น
หัวแบบ <laughs> เป็นพ่อไปต่อ
บ่ก็แม่นความเจ้าว่านั่นล่ะ
โดมเปียกบักทุเรียน บ่ที่แรกก็บ่สิเว้าหลายปานนั้นดอกบัดทีนี้อั่น
เว้าไปโลด
บ้านนั่นบ้านโบ้วัชระนั่งอยู่ทางหน้าพอดีก็เลย
ทีมนี้ติเพิ่นสั่งให้ติ
เออ ก็เลยเว้า บะลามจามจ่ายไปตั่วบัดนี้ฮอดบ่มีฮอดได้ความซ้อมเดะ
เออ
อันเว้ามื้อนั้นเว้าไปเลยเว้าไปเรื่อยเรื่อย
บ่มีแล้ว มากินข้าวคั่วนี่ห่อบ่อีตำถามบ่ห่อจ้ะ
เอาแต่งเร็วๆสิเบิ่งหน้าแต่ง
เอา ข้อยแฮ่งอั่นสูตรข้อยมันยังบ่ซ้ำอยู่แต่ละมื้อ เอา โอ้มันสิเอา
ถ่ายคลิปบักโดนบักดี
เว้าจนว่าแล้วแนวใดแนวออกบ่ได้ซ้ำ
ว่าแม่นได้10กว่านาทีพู้นเด้ว่าหั้นน่ะ เอาพี่น้องบ่ทันได้รู้นำดอกเรามาเว้าใหม่
เอาโอเค
อันนี้ของผู้ใดเกาะเอาใหม่
อันนี้เอามอบใหม่เด้อ
โอ๊ยอันเอาบ่แม่นจะฟ้าวมอบเราต้องเว้าขึ้นไปหม้องนั้นก่อน
เอาว่าเอาเจ้าบ่น่าเจ้าน่าสิเอากล้องหน้าเนาะ
เดี๋ยวเด้อ บ่กล้องหน้ามันบ่ชัดไงนี่เออมันเห็นหม้องนี้อยู่เอา ขอบคุณพี่น้องบ้านโบ้วัชระมื้อนั่นน่ะมื้อเปิดวงเพิ่นเอาให้เงินให้บักหลาย
มื้อนี้ มื้อใด โอ้
พี่นุชเพิ่นก็ฝาก
ว่าไปตะดำตะว่าไปตะดำตะด้วยนี่ได้หลายนี่
มาไล่มา หลักสี่พู้นแหล้ว
40,000น่ะ
400
โอ้ย
<laughs> เท่าใดก็ดีเบิดหั้นล่ะ
หลายอยู่400ก็ได้มื้อนี้มาอีกแล้วเนี่ยเห็นบ่น่ะคนหมานจังซี่ตัวนี่บุญบ่ได้ชาติสิมาได้มาเห็นชาตินี้ได้บุญน่ะนะ
แม่นหยัง หั้นแหล้วข้อยถิ้มลงไป20 บาทข้อยได้คืน120พู้นเนาะ
เอาคือได้หลายกว่าเก่า
เอ้าข้อยอธิษฐานว่าข้อยได้หลายกว่าเก่า
ม่านศาสนาตัวแนวเนี่ย
แม่นหยังของไผนี่สนิท
อันนี้แม่ดาฝากให้เจ๊หมอหน่อยก็หมอใหญ่บุละ500แต่หมอหน่อยจะนางอยู่ตูบใดบุ
แม่ดาฝากให้
แม่นฝากให้หมอใหญ่ก่อน 500ไปซื้อแฟบ
ขอบคุณค่ะ
ซักในสุดน่ะสุดขาวนั่นน่ะ แม่ดามอบคนละ500หมอน้อยกับหมอใหญ่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ตุ๊บตับเพราะเดี๋ยวเห็นกันก่อน
ขอบคุณแม่ดาค่ะ ไอ้ตุ๊กตาไปใส่วะโทษเอิ้นมาเนี่ยมันแต่งหน้าอยู่หั่นน่ะ
เออเราตุ๊บตับเอาเงินน่ะสิบ่
เออตุ๊กตามาเอาเงิน ขอบคุณแม่ดานะคะขอให้อีแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขทุกๆมื้อแล้ว มีความสุขกับการเบิ่งหมอน้อยหมอใหญ่นะคะเดี๋ยวสิพยายามหาแนวมาเว้าพื้นเพิ่นหลายกว่านี้นะคะเพราะว่าแน
แม่น ฮะ ดีบ่นี่
วดีเพิ่นหลายอยู่ โอ้ยหนักเนาะ
เอาคือบ่รับโทรศัพท์เอาบ่เงินน่ะ
ได้ค่าห้องแล้วล่ะ
ตุ๊บตับมาหาแหน่อยู่หม้องนั้นห้องกลางห้องน้ำมาเอาเงิน500เร็วๆตอนนี้ มาเอาเงิน500เร็วๆกำลังออกคลิปอยู่ตอนนี้เพิ่นเอาเงินให้500มาตอนนี้ก็จำบ่ได้ มา คันบ่มาบ่ได้500ตุ๊บตับ
หมอน้อยหมอใหญ่ ก็พอได้หัวนำคุณหมอเนาะ
เนี่ยอย่าว่าไว้บ่เสียงเด้อคันมาปุ๊บถ้าเอิ้นปุ๊บมาฮอดปั๊บตอนนี้ข้อย
ฝนลิ้นอีกแล้วพี่น้องอยู่หมอชิต เฮาบ่ทันได้เล่นแต่ว่าปฐมเพิ่นเล่นไปแล้ว
ขอโทษมา
ว่าจะเป็นเหลียวเบิ่งน้ำมือบ่รักหยังดอก เงินก็ได้แล้ว
จังซี่ล่ะข้อยบ่ไว้ใจเจ้าให้นั่น นั่น มันคั่วคากคั่วคากที่นี่ข้อยละว่าแม่นหยังสิเสียไปอันใดสิเสียก่อนตอนนี้ <laughs> พี่นะโอ้ยจะสิขาดได้เฮ็ด มาไป
สิเห็นแล้วบ่พอดี
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกอยู่
โอ้ยเขา จังคลิปเนี่ย
จักกินไหน
จิ้งจกตัวต้นก็ตุ๊กแกน่ะแม่เพลงนั่นแม่
ขี้เกียม
ที่โอ้ยคือว่า
ที่สลอเว้าภาษาเหนือสแตกจัง
เอาไปเล่นเนาะรู้หลายเนาะ
แต่เว้าลาวนี่ก็บ่รู้เรื่องอยู่สิมาจักจิ้มจักกูอยู่ขี้เกียม
กับแก่หน่อยหรือเปล่ามันสิใหญ่เป็นกับแก่นั่นน่ะ
พ่อเปียบอกฉันเอิ้นรถกู้ภัย
ว่า
ขี้เกียจขึ้นรถพะนะ
คือวางซั่น
เอิ้นกู้ภัยมาจับขี้เกียจออก
เออ
แต่มันอยู่ไส หมอน้อยมาเอาเงิน อันแม่เพิ่นฝากเงินมาให้หมอน้อยกับหมอใหญ่ผู้ละ500
เดี๋ยวถ่ายคลิปเนี่ย
ถ่ายรูปนำแนวเนี่ยคลิปถ่ายอีเดียวเนี่ย
หมานตะเวนแท้
แม่เพิ่นฝากเงินมาให้หมอน้อยกับหมอใหญ่ผู้ละ500 โอ้ยโอ้ยบางซ่องกู
โอเค
เออมันละ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อู้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกำลังรับชมช่องของ หลายๆช่อง
เอานี่อันนี้แม่ดาฝากมาให้คนละ500หมอหน่อยหมอใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ว่า
ข้ามหมอน้อยหมอใหญ่
ให้หมอใหญ่นั่นซื้อแฟบซักสุดหมอหน่อยซื้อยาสีฟัน
ว่าปากเหม็นบอก
เออ
คนละดีเซียอีหลีว่าข่อยปากเหม็น
เบเบลเบเบลบู
ถ่าย
ขอบคุณค่ะ
เอาทายก่อนไหมในขอว่าถ้าได้หยิบอยู่
เราถ่ายสองคนพร้อมกัน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บางช่องคอย
เจ้าเกาเขาในสะดอก
โอ้ก็บ่เขานำดี เขาก็ถือเงินมาถือหนาเอาหนามา นั่นล่ะเท่านั้นจะให้แม่เบิ่ง
ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อที่
แม่ดาแม่ดา
เมตตาที่เป็น เอาของเอาไว้มันมีสี่ใบ
โอ้
เนี่ย ป้าต่อหน้าต่อตา
ที่เป็นแรง
ขอบคุณแม่ดา
support ให้
แรงกดดัน
ตลกสาวสองสาวเล่าเรื่องอิงอิง
พ่อได้หัวน้ำคุณหมอหมอหน่อยหมอใหญ่เดี๋ยวเราพี่น้องเนาะส่งมา
ปีนี้กัน
พ่อบอกเหงาพ่อบอกอยากนอน
เออไม่รออยู่เด้สี่หาซ่องอยู่เด้พี่น้อง
ไม่หรอ โลกยังแล้วก็ไม่หรอ สิมาไม่หรอแบบไหน
ได้ตองตองในล่ะ
หมายถึงว่ามันเป็นกระหัง
กระสือกระแส
โอ้กระแส
นี่ละอันนี้มีแนวผสมอยู่เฮากับมีแนวผสมอยู่
แม่ง
ตลกนี่ล่ะ
อุ้ย
เกือบสู
เขามีตลกกระเจือนด้วยล่ะ
ถ้าตลกเราจะรู้สึก
เออ คือสิอวย ที่สุดบ่
นั่งอยู่นี่ว่าถือกินของน้ำ แต่ว่ากินปลามันแย่งกว่าอยู่
ข้อยก็เริ่มวิ่นละตอนนี้
เอาพี่ของน้ำ
วิ่งกินของน้ำ
กินปากนี่ละ นี่ละตลก
เบิ่งจะว่าไปให้เอาของผู้ใดมาสีฟ้า
ของข่อยตัวเนี่ยฟ้าสีขาวเนี่ย
เอาสิมาห้องเจ้าผู้เดียวติเบิดโลกเนี่ย
สนิทไหมนี่
สนิทใด
สนิทไหม
สนิทฝาใสนี่
บ่แม่นสนิทมีปีก
เอาผ่านทำไมตัวนั้น
ที่
โอ้บ่คือหรอล่ะไป
ไปเมีย
แยกย้ายพี่น้องเอา
นี่ละพี่น้อง
ไว้สนิทคลิปนี้ขอบคุณแม่ดามากๆนะคะ
นี่ละตลกกลุ่มไม้พี่นาพี่น้อง
แม่ใด
ขอบคุณหลายๆเพื่อน support ดี
แม่ใดอยากเมตตาสงสารมุทิตาอุเบกขากรุณากะ
อัน เออ
ฝากมาได้
ขอบคุณครับ
ผู้ใดอยากให้ถ่ายคลิปไหนกันแนะนำมาได้
ฝากมาได้นะคะ
เพราะว่าคลิปคอนเทนต์บอกนะครับพี่น้องครับ
ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ